นี่ต <ose> ั้งไปเก็บยังกว่าบานนี่นะเก็บผักกูดเออรถกับจิบิวดิโดยนนแหงเออเออตอนเราตอนเราไปเห็นแบบนี้เลยพนเช้าเลยนี่นั่มมันมีวะตอนไปนะมีอันน่ะฮอทพนแล้วเก็บผักกูดโอ้พนกำลังมาโอ้มาทำแล้ว เมืออเ่อเดื่อนไข่แต่ว่าแบบอาลงคลิปไว้ลงแล้วลแล้วมันมันลินเองมันแล้ว่ะนี่ลินแล้วกับปะม,มันตายวะนี่โดยปะดนประมาณอนาันนะไกลสิคําแล้วเบิ่งกว่เห็นแล้วอเมือเลยมันลินเองมันจังเลย นนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อเฮาวันนี้เนาะทางมาจันมาคุณสารวบ้านมาเพื่อนกันเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสี่หาบสี่โมงเลสี่โมงสี่โมงนิดหน่อย,อยพี่น้องเอ้ยมืดไว้ได้เดือนนี่เพราะันพราอยู่เขาแหละมันเห็ดให้มืดไว้พี่น้องเอ้ยกับมันจะเข่าดูการนี่นี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วจะเอาไปกินอย่างตัวนี่อ้าวลุงเพิ่มซื้อไวาสิมะมูกปลาดุกได้ไว้หน่มันเ <c oughs> น่าเลยเลยทิ่มไวาสิมกันเจ้าเนี่ยก็เลย หรดมุกตกบัวก็ได้ปาหันเด้เอ้ยพี่น้องเอ๋ยนาะมาพี่น้องเอ๋ยมิเตะแบ่งเขียนน้องไซ่กันพอเพิ่ดไปหาไม่ยังกะจะวะฮะเอาเอาไม้เห็ดเคั่วไม้เห็ดคั่วเห็ดมงอันกุลต้มน้ำไม้ป่ะโดยเห็ดมงกุต้มน้ำไม้อะไรอ่าเพราะว่ามันเห็ดมงกุต้มไฟเห็นคั่วมีแต่เห็ดมงกุลจุไฟมงจุไฟอันอันนี้เนาะมันควันเนาะแม่จะจุญี่ปุ่นมันจุ ก็เลยชีมุงออกข้างนอกพี่หรอวะด้วยอ่ามาพี่น,อน,น,อน้องเลยชิฮอตแหละประมาณบริไกลจากบ้านน้องหัวเนาะโอ้ยเนาะวันนี้กรได้พายุเขาพี่น้องเลยเขาตลอดเลยเนาะมามาอึบอึบๆๆมาแล้วบอมาแล้วบอพอ,อจ้ะอืมมาแล้วฝนรถเห็นบปะฝนมาแล้วเสือสีเหลืองฝนป๊าบป๊าบ ไปลงที่นอไปไปไป,ไปไใช่ปลงเ่าเนาะเออเบิงดดบ่งรถลด้ด้เบิ่งรถก่อนทีโหลดกำลังมาไปลงแบบนีนเน้เออไปเนาะไปไปเอ,อ้ยฝนนี่ก็ได้บุดมือ,อดีอ,อ่าเปื่อนเปื่อน นี่บอไม่ไปหานะ่ะเออไม่บิก๊กบอกเมนไม่บิ๊กบอกอ่าเป็นไม่บิก๊กอ,อืมเจาชิตั้งบนได้นี่น่ะฮะเจ้าชิตั้งบนได้่นิหน่นฮะยิ่งพูบนบนอนนั่นเหมึงกับบนลเขาพ่อใช่ Vâng Nhân vãi nhận phục trẻ này cung lộn này Theo này thang khẩu Hả? Phó bò này nè lên nó chắc vậy bò à. Chắc vậy hả cơ hay phút nào à Vậy đi Vậy đi, bài đi. เนาะหู้ระวังมือนเด้อนี่กะเนาะมันมื่นเลนี่นะฝนตกสิครับไปเนะสบายดีสบายดีออนาขับาเกคือการเปนกัย์ฮะโซเชียตกน้ำบอบอมันเปียกเฮ้ยน้เฮ้ยนะนแซ่แปคืนนกแซ่เมื่อกี้ เอนาจอมันตายโอมืนนั่นไม้ตกนาถึงใช่อ่ได้เลยตายเลยไม่ใช่เลยเดี๋ยวนี้ม่เต่นก็ไ่้อเก็บเงินก่อนไีซื้อไม้ตกนาำไม่นะฮะได้อกหลานหาพันปายหลานปายหาพันหาพันหาพันกัน มันสามล้านสามล้านไปอันนี้อันนี้รุ่นตัวถือเลยอันโตอันโตอันไสตัวก้อนนั่นน่ะหมื่นสอง่าตัวนั้นไหนอ่าตัวแต่ว่าตัวนั้นป้าหายเบาะยาเบาะยาไสอ่าแมนก็เลยเบาะยาครอบครับป้าไอเราไสยื้อของเราตายอือจังหวัดตายแล้วจ้ะ กับแบ็ดมันอยากเสื่อมเลยเนี่ยมันถึงเลยมามาต้ใช่มาต่บ้านน้องหัวน้องไซไปเล่นน้ำเนาะ้มาไปกินตำหุงนะเผ็ดกับเพ็ดเอาใช่เผ็ดปานนรกแตกวานี่ตั้งไปเก็บยังก่าวานี่นะเก็บผักดเออ รถกับจิบิวดิโดยเนำมันแหงเนี่ยตอนนับตอนนับไปแบบนี้เหรอมนเช้าเลยนี่นำบมันมีว่าตอนไปนะมีอ้หลฮอดพนแล้วเก็บขากูดโอ้พนกำลังมาโอ้ว่าทำแล้วเมื่อเดือนใข้แต่ว่าแบบอารมณ์คลิปไว้ลงแล้ว แล้วมันมันเล่นเองมันแล้วอันนี่นแล้วกปะมันตายมันนี่โดยปะโดนประมาณอันไงใครสิคัมแหล่ว่งเห็นแล้วอ้าวมืดเลยซมันลินเองมันจังเลยโทุ่ทุคนเออมันโทุไปเองโดยเออโดยแล้วมันถึงน้ำเนาะโดยเห็นยูเห็นลุงชายมันตกมันล่มเลยเออล่อมหลุ่มพระวันเนาะ เมันยังหมู่เบิดได้คือว่าวันที่สามสิบมันสิเบิดพายุเบสพายุฝนวันนี้เันที่ยังสก้าเนาะอื่นสามสิบก็น่าจะเบิดเบิ่งกันแล้วนัสเหมือนอื่นเนาะอ่าขับมันสิเบิดได้รึไฮเบสมันแนบเหมันบดิมัดขู่บดิไปบดิไปเฮียนบดิไปเฮียนดึงมือได้เนี่ยบดิไปเฮียนเมื่อนี้วันเจ้าหรืเปล่าทุ่งแค่นตกทุ่งแค่ฝนตกฝนแล้วก็ไปพูดกับไปได้ปะ แม่นไปมือวันศุกร์แล้วกับวัได้ไปเลยแต่มือวันพุธพันแต่มือวันพุธแล้วกัวันพุธบ,บ่ได้ไปวันพันวันได้ไปวันศุกร์ไปอ่อ่าอ่ได้ไปเลยโดยแล้วกับวันเศร้าวันทิพย์วันจันทร์เนี่ยเ <c oughs> ทว่าหลายมือเลยเนาะห้องอื่นก็ไม่ได้ไปที่วัได้ไปมั้ไปสิไปครูบ่ได้ไปเดี๋ยวยันว่าครูอันครูมีจ้าคนจ้ะฮะครูครูมี มีมีสี่คนอเลยเลยดินกํลังยุเล่นเนี่ยกําลังยดเล่นฮ้่าตัวเลยเนาะเลยได้แต่ได้ไม้มาบ่มได้ไดอยองบ่ไปัดไม้ไปแต่ไม้เนีไปไปเป็นโคซับหาก๊มา ได้ลงคลิปยังเลยมึงได้ไนฐานะได้คนติดตามตอนได้อีกแล้วฮะคันป้ายนี่ยฮะคันป้ายป่านๆเนี่ยเนาะผพันเยอะกี่มือหนึ่งหน่งน้ำน้ำมือเอออันอันคนตามเราผพันได้ฮอดแล้วพันหนึ่งเน่ะแต่ว่ายังเหลือระยะเวลาอะไรกะเวลาหับส้ม tôi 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 tô, tô là học xong thì xì phân bông xì biết ăn đi mừng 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 mừng

เอาบังยอดดูฮัเดยอดดูนี่อยู่นี้ยอดดูเฮ้ยเออมันตอกเขาอีกตัวหนึ่งนะลืมเลยเขาอีกตัวนี่ปะนี่โมเมนต์โมเมนมองบปลาลาวตาลูกเมื่อกี้เลยเพ้อโมเมนตโมเมนมองสีแดงนะครับปลลาบอกบึกเคยเสียขอให้อแล้ก็ลืมเลยแล้วจะเพิ่งไหมนี่สุดท้ายนี่นั่นลืมตรงนี้นี่ ก็ข่าวใช้แต่กิดิขอามองอึงยูทูบติอกินบอกไปบอลคิดดินแท้คิดิแท้นะไปปลาลุงมา ดูอ่ะดูดูละดูดูเนี่ยครับนี่บ่แม่นนีบ่แม่นบ่อืมคือสิแม่นบน YouTube อะนี่บ่มันมีอีกตัวนึงลืมนะลืมนะลืมนะบ่ได้าดเ่จังอันอจลาาเนาะเดี๋ยวเราก็มา้ là mưa mưa vẫn thịt này nó là mưa vẫn sáu nó là là mưa là mưa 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 này mưa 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 là mưa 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 หมูเม่อคำแล้วว่าหมูเม่อเบิ้เด้งไปหนิว่าสิหมูเม่อกับหมูหมูเม่าเป็นไรบ่มีหมูเลยเงาเนาะเจ้าไม่ใส่ยาดุกเจ้าหรอไงฮะก็แมนมันลดลดใช่ไหมใช่ปะไดหม ก็ซให้เลิมดใ่ี่มันหักมอไเฮะันสได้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 แนี้อเบนนีเยมาโอเคมีไฟน้ำตัวนี้นะไฟเปิดเนี่มันสวางเย แต่กรบพ่อุงย้อนดอกจำนี่นะจำว่าอะไรจำยินจิ๊กต๊อกยินจิ๊กต๊อกได้ก็ดีอ่ะดาบมวยสิเอน่ะมือนี่คิดว่ามันเด่เจ้านี่คิดว่าชิบะตุกเก้อเลยม่แล้วเจ้านี่เด่นอยู่หน่อยนึงมันสิบห้าสิบเอ็ดบอเนาะเด่นเดหน่อยนึง มก่อนมาแร้าเลยเนาะต่อไปตอนเข้าไปแดดได้เนาะใช่เนาะแดดหน่อยนึงเนาะแล้วเข้าไปนั่งท่ากินตำหุงไปถุกนังเข้มฝนตกมาอ่าลงมาขัดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิวชิวอันน่ะ ว่าเห็ียดมองกันวอัน <c oughs> นั้นเนาะมองจุไฟจู่ยัง,งม,มันจังบุคอนอยู่ตาลาดมันคอนก็เนะฟอนมันม่มีทางออกเลยติดข้างในหมาครับบนวัชพ็ดใช้อยู่บนขวดดำหมดเสียได้อเลยมันยยมัน,ม,นมันดำแน่น่ะมันคอนเท่าแน่นะเานอนเนาะโอ้ยนึดดาดิหนึดจับกองดื้อเลยเจ้าดื้อว่าเดี๋ยวน,น,น,นี้ดื้อว่าเดี๋ยวนี้ฮะจะดื้อว่าเดี๋ยวนี้ฮะดื้อเลยเจ้านะว่าไปลอยไปเอ้ยดืด้อแท้ อ่าปากําลังดื้อเด้อนี่ย่างแหมย่างแล้วบ่ย่างแหมย่างมย้จันอยก็ได้ฮอดปีแล้วเนาะอีกอีกจเดือนเดือน่ลเดือนบอรอดืองฮอดปีเนาะใกล้แล้วเด้อนี่ใกล้อดครบปีแล้วนี่เนาะบ่ได้เฮิงยังปีนยังเดือนเดือนปลายเนาะเดือนปลาย ไปเดือนนี nie, ้เดือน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 ชิเนาียวเดือนเดือนเก้าเดือนชิปอะไรเดือนเกวเสดเดือือเปเดือนชิปมืออื่นมือฮือมือฮือในข้อเดือนชิแมนันลงลลืมเลยอากเดือนเก้าเอเออวันที่สิบเก้าเดือนนี้เบิร์ตสามชิปเนาะเดือนชิมาเบิร์ xem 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 nó xem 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 nó xem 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 มื่อวานนี่ว่าว่าไปพูดนะว่าชิมาอันนี้ว่าชิมามุกปลาปลาลูกซื้อปลาดุกเดรลุงเฮิมซื้อมันมันตายแล้วมันตายเมื่อนั้นว่าชิมาเ็กินอยู่แล้วมันลืมเลยไปปลาดุกโตง่ายชอบแคขนนี่ชองโตก็สามโตเมื่อไงเมื่อไงเช้านี่เมื่อหอดนะเมื่อกับบ่รรเสียงทีแรกเมื่อกับรรไรแล้ววันนี้ ไปกินเผาอยู่อันเชโบนนะแตเลยเมื่อเราบาเสียงเลยพอบาเสียงก็ออกเมื่อเลยเดยเนะาะพาเมียเราตกกกนะาุกลูกลูกียงแห้งเนาะเดือเนาะเลือดไหลรุดออกแต่ว่าแม่เราฮอทงหงมอแล้วเป็นอันนั้นเรียบร้อยเลยเนาะนะ เัาออกนะเผื่อเอินมาดูดบ่ดูดออกขูดนันเนาะตกลูกแข่งลูกเลยสอเดือนปลายนี่แหละเราอะเนาะสองเดือนปลายเราก็เลยก็เม้าวเมื่อเมื่อกูคนแล้วเมื่อนี่เดืนะาบแม่เดือนตะาบคนเดียวจนร์มีปิู่เดียวและจังไรจังไก็มัดคนเนาะด้วยจะขอให้ดีไ้เ มีอ่พันเละดุ่มหก็บรรเทาเงี้ยดดูอืออื้นเลยชิเมื่อเนาะช่วงนี้เนี่ประมาณสี่งเดินทางคำผลประตกให้แร้เดินทางอื่นกันอยจะได้สะดวสบายเนี่ยไปใสก็ได้ตอนนี้ไปใสกันย่ะเปียเปี่ยบ้อเนาะบไรเรากะกับละเมนวานมากเลยจุดชื้อตั้งคน Nó cả nhìn tuột, tuột tuột mưa tới sau của này, này. Tự ướt mưa lấy <laughs> à, Nó nhưng... à, <laughs> nhìn nhau lấy cái nhìn nhau lấy Nó nhìn nhau lấy Bố mưa hót bản rồi à. Hót chắc mông có 6 mông bọn con sông mà Mưa tới sau của đây đi, mưa tới sau Bố bà tặng mưa đây đây bọn đại vệ trái đây Các hồ đây hót bay này Bố ơi Bố ơi síc cười à à lính nuốt bò lính nuốt khai nhớ anh nói chưa qua vườn này hay lúc sao hòm kem đại bò, vắt nám bò anh này cái nhảy như này đấy nhảy này đấy ย่านน้ำพูดว่าเพราะว่าพ่นหอมหอมพ่น่ไดเพิ่นเจ็บเน้มันเป็นตพอมีน้ำหอมแก้มพอด้บ่พอมีน้ำนห,นออหอมนใช่แล้วพอใชก็บไ่ได้เอเพ่นเจ็บพอมีน้ำพุนะนี่กันเด้คำว่าฮาบ่เทเป็นยังาะบ่เจ็บของฮาบ่เทนะนนอเออ มันป่งเลยมันเป็นตอ <f poster> ม <dear> ือหนึ่งสอมือนี่เจ็บบดนี้หอมว่ะพอมีน้ำพอมีน้ำได้เนาะอาาตกนดินเฮ้ยยิข่าแล้วบอกิเข่าแล้วบ่กรบเข่าลฮะอมข่าไหมอมข่าวะ เขียวเมงไหนอมข่าวเขียวเมงไหนเนอะอบผมเคยข้ามจินนี่กิีข้าวมี่ปากเต็มเพราะว่าอันนั่นนี่อันน้องชายไม้เนี่ยผันอมข่าวติดเนี่ยตอนคลืนก็นอนอมข้าวปากเลยวะอมเบิดอันนั้นมันหวานมันเลยคลายถิ่มเนี่ยเขียวเมงนะเขียวจุเม้งวะอมข่าวกันจะเป็นเกี่ยวกันหรือเปล่านะบอลเด้อ คนมักอมก็อมถ้าอายุกินเข่าเก่งอยู่เนาะขี้ขาดมันนิดหน่อยหมดกินเลยเลยหมกินบ่บอนคำหนึ่งหนึ่งก็อมแเราละอมออมเต้นน้อลูกบนบ่มักกินเข่ากินแต่นมเดือนหนึ่งเบิดหาหุกเก็ดปุกอนี้กินเมืองแมงเบิดปลายด้กินเอ้าขึนละวเพ็กวะกลางคืนนะกลางคืนขึ้นละวเพ็ก <c oughs> กินนมกินกินเข่าบุกินเน,น,นาะก,นนก,นกินแต่นม<อ>จนจนชีพวัยเลยหางก็ชื่อนมอะช<อ>ื้อแต่นม<อ>เดือนหนึ่งมัดสองสามล้านสามล้านปลายเพื่อเฉพาะนมอะเดือนหนึ่งสามล้านปลายเกือบสี่ล้านเฉพาะน,นมอย่างเดียวโบเมนบริเกียวก็เพิ่มก็ยังอีกปั๊บใครเดิน กินนมเอกินนองเอฮ้ยต่าูมวกเต่าูมวกอันตอบเนบ่โอเคโอเคเ็ดบ่เฮ็ดมื้อนี้บ่บ่ลูกราภโดนโดนกอบุดนงอยู่พุ่นน่พุ่น ออนอนพื่นละนอนบันดงเพราะว่าย่พุ่นมันไกลด้ยนีย่ใกลๆกว่าแว่าเราไม่เก็บัที่นี่นะนอนตอนเพื่อนนี่นิกไรเลเสียงรถเอเนาะเั้งันได้ลักลัยนเฮาเลยอากำลึ่งเนาะสำรับยังบลืล่อ่ะนะโนบ่าวนอนอยู่ใกล้รถกันเลย nhiên đi nhìn Bỏ nhìn đây Bỏ đi nhìn thân phu đây Bỏ đi nhìn thân phu Mắn... nhìn đó nốt này Hoàng mình có kiếp này đây cái bái Kiếp xiềng thằng lọt đó À, à. nốt đồ này bỏ qua nhìn đó Nốt nhảy Đó Thế mà thay yêu khi nào này Giờ nó thay thì em hình Phu khảo này Đó หมอกขนัวนขนัว,นวมึงเห็นบ้างท่บบขา่า,ขา,า,ขาท่านข่าท่านใช้นี่เป็นเป็นใหม่เนี่ยนะนอใช่เนาะเออาหม่เนี่ยนั่นท่านข่านี่นี่เนาะจักยามอะไรชินมุ่งบ่ยังท่านมีอย่างนเนาะเท่านข่าคอยทางแต่ ยังบ่มีอยังเพิ่มเติมทางนี่การฝนตกมากไอเสาะบ่ได้เนาะตกน้อยเสะๆน้ำกระไลใช่ไหน้ำลงช้าเพิ่งกระไรล้นแน่ยเนาะปลาบ่ออกบ่ปลาเนาะปลาออกเนาะแมนบ่มีปลาลูกน้ำบอลยืนอยู่ไหน ปล่อยบ่ปล่อยอยู่ติทั้งนี้นี่ขี้ดินอันนี้ลงโหลดจนอันนี้เดินเนาะจนโกนหมดเลยจนมุนทางนี้ต้องหาแนวนั่นอีกเลยหาแนี่ยอบดิทั้งตาฝนกำลังเอื้อมๆแน่หน่อยนึงเนาะกำลังเริ่มหยุดหน่อยนึงพอดีปล่อยๆ แต่กับปรบยุดเลยหรอกมือ่อนี้นะตอนคืนยังแห้งนะตอนคืนนะ,นอะโอ้อลมแหบบ้งเลยคืนนี้โอคืนนี้เนาะลมชุดยอดเชื่อเสื้อค่อยมันมันมันแบบฟิวมาเลยแล้วก็ฝนสาดมื่นี่แล้วก็น้ำเปลือดน,นี่นนไล่เสื้อค่อยซักบล็อกเไยเสื้อสีขาวสีนี้บ่แม่นเสื้อสีขาวซักบล็อกสีมันติดเนาะเสสื้อเีขาวพราะว่าสีมันติดแล้วมันไอ้นี่เนี่ย Mẹ em chưa có chất ừ. nào. Mm. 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 Nó Mm. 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 bạn Mm. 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 này Mm. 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 nào Mm. Dạ nào Mm. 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 đi Mm. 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 bưng thằng Mm. con.

วมื่ไหนขึ้นเพื่อนเป็นระลังนีิ้เสียวกันใช่เพิ่นเกือบตกเพื่อนหัวเออมันขื้นข,ขึ้นไปเ้วเกิดบพิมือนอันกี่ดมเน่เออฉะนั้นหัวตกต้องกันเตกเออมือม่นเออเปี่ยนเนี่ยนี่มันพระเน่เออสังกสีจกักซิปเพนก็ได้เนะ้ ต่อนี่ออกนี่ต่อต่อขึ้นนี่เลยหยุดแสนก็ได้นะควมันบวเปียกนี่เด้ถ้ามันเปียกมันเมินเนาะมันมันมันมมัันนดอกคือเชื่อได้นี่มันถึงแล้วอย่ามันดอกนี่ดอกมันยังกระเทกได้นี่อันนี้มันมันอยู่ในสีใช่เนาะต้องต่ออออกีกชั้นมันดอกโอ้ยผมแฮงแล้ว ไปไปอื่นพอกันไหมโดยโดยมันี่เมื there, ่อก่อนมัอนี่เอ้ยน้อทางกับภูน้ำชอบไปวัดแล้วนี่น้ำไหลน้ำไหลไปไปจับพี่น้องอยเนาะมีแต่แบบเหมืนกัเดินทางก่อนเนาะอื่นบัดจังพอกันไหมแต่ว่านะก็ชีวะหาเพื่อนเนาะมันอีกอะนอนก่อนพี่น้องยโม่ขู่กับเปแล้วเนาะ ไปนะที่นี่ลำลาแล้วพบเจอกันนะขอบคุณขอบคุณแต่พี่น้อง FC ทั้งที่กำลัติดตามรับชมไปแล้วพี่น้องสบายดีไป